สวัสดีค่ะ หาแม่บ้านอยู่ประจำค่ะ จะอยู่แถวพัฒนาการ สี่สิบสี่ นะคะ งานนี้มีที่พักให้พักกับนายจ้าง รับคนกะเหรี่ยงค่ะ อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ บ้านนายจ้างเป็นบ้านเดี่ยว คนในบ้านมี ห้า คนค่ะ มีแม่บ้านกะเหรี่ยง สาม คนนะคะ มีห้องนอนส่วนตัวให้ บ้านนายจ้างจะไม่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ ส่วนวันหยุดจะหยุดเป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าสมมุติเราจะหยุดอย่างเงี้ย นายจ้างจะไม่ค่อยให้หยุด คือถ้าสมมุติเรามีธุระที่จะลางานจริงๆ เราสามารถแจ้งนายจ้างได้เลยว่าวันนี้หยุด เพราะว่าเงินเดือนกับวันหยุด แล้วก็ โอ ที วันหยุดนายจ้างจะเหมา อยู่กับเงินเดือนนะคะ เงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รับคนที่ฉีดวัคซีน สอง เข็มขึ้นไปนะคะ